เวลาให้ครอบครัวก็แทบจะไม่มีทีทำงาน
บาง
5 วัน 6 วัน พอวันหยุดก็ต้องมาเก็บบ้าน จัดของอะไรต่างๆ นานา เหลือแค่วันเดียวอะเนาะ เดี๋ยววันต่อไปก็ต้องไปทำงานแล้ว จะเอาเวลาที่ไหนมาจัดปาร์ตี้ให้ครอบครัว เพื่อนๆจะลองทำแบบผมก็ได้นะ ซื้อของมา support ตัวเองชาบูกระทะไฟฟ้าหม้อได้กระทะ
เช่นหม้อ ได้
เสียบปลั๊กก็เตรียมงานเริ่มได้เลย น้ำจิ้มน้ำซุปชาบูหมูกระทะ support ไว้ในตู้เย็นพร้อม 6 วันทำงานมาตลอดเนาะ
ก็ 5-6
บางทีมันก็เหนื่อยกับการทำอาหาร ก็ต้องใช้วิธีนี้แหละครับ
หาร
ชิลสุด ไปตลาดซื้อวัตถุดิบของสดกลับมาอย่างเดียว แบบหั่นแล้วเขาก็มีขายทั่วไปเลยนะหั่นเองวัตถุดิบของสดมาแล้วเราก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็ไปหยิบซอสสำเร็จซอสหมักในตู้เย็นของเรามาหมักแค่
ไม่ต้องมา ได้
20 นาทีก็ใช้ได้แล้วปรุงสุกได้เลย
เอามา
จะกินชาบูเบื่อปรุงน้ำซุป น้ำซุปสำเร็จเขาก็มีอีก เปิดฝาเทจบ น้ำจิ้มคือหลากหลายครับ เลือกสั่งได้เต็มที่ราคาก็ไม่ได้แพงแถมส่งฟรีอีกอย่างพวกน้ำจิ้มน้ำซุปนี่นะครับ
ที่ ต่างหาก
สั่งไปเลยครับวันจันทร์มาถึงเร็วก็เก็บใส่ตู้เย็นเวลาจะทานก็มาเปิดฝาเดี๋ยวนี้เขาออกแบบเป็นฝาเกลียวด้วยไม่ต้องใช้หนังยางรัด
ไว้ เท ใช้ไม่หมดก็ปิดฝาใส่ตู้เย็นไว้
แค่นี้ก็จัดกิจกรรมง่ายๆในครอบครัวได้แล้วน้ำจิ้มใส่ไว้ให้ในตะกร้าแล้วนะ
ใครจะ ผม
จัดไปครับ